สวัสดีครับ อยู่กับผมน้าเอกนะครับ ช่องรอกตกปลามือสองญี่ปุ่นชิมาโน่และไดว่านะครับ อันนี้ขอวางกับพื้นเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปขายนะครับ เป็นคลิปแกะกล่องนะครับ อาทิตย์นี้ก็มีมาน้อยนะครับ แกะไว้เรียบร้อยแล้วขี้เกียจมานั่งทำคลิปแกะทีละตัวนะครับ มันเสียเวลานะครับ เสียเวลานานๆนั่งชมนะครับ ผมก็เลย แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ มีประมาณ 20 ตัวครับ อาทิตย์นี้มาน้อยครับ ตู้ญี่ปุ่นเขาแจ้งว่า ประมาณวันจันทร์อังคารน่าจะมีมาอีก 10 กว่าตัวนะครับ10 กว่ารายการนะครับ ก็รอติดตามชมกันอีกอาทิตย์หน้านะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ แกะให้เรียบร้อย ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ งดถามราคาก่อนนะครับ อันนี้ผมยังไม่เช็คสภาพอะไรแค่มาหยิบให้ดูว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ ใครเล็งอะไรไว้ก็ติดตามช่องไว้เลยได้เลยนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยครับ เวลาผมลงขายอะไรเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับ จะได้เห็นคลิปก่อนนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับ นี่ ตัวแรกเลยนะครับ เป็นอเดบารันนะครับ รายการที่2อันนี้ เป็นเหยื่ออะไรไม่รู้ ตัวใหญ่ๆเลยครับ ยาวประมาณ 6-7 นิ้วเลยนะครับ ตัวใหญ่สวยดีครับ ซื้อมาเก็บ เป็นน่าเป็นแนวสะสมนะครับ ยี่ห้อคนของญี่ปุ่นนะครับ เนี่ย แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไร CT 100นะครับ ต่อไปตัวนี้เป็นอะไรนะพิกซี่หรือเปล่า สีแดงนะครับนี่ T3 นะครับ ราคาผมจะยังไม่แจ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเช็คสภาพรอกก่อนนะครับ และจะขายเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องจะมาทำคลิป ราคาทุกตัวอยู่แล้วครับ กดติดตามช่องไว้ก็พอนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ อัลฟานะครับหมุนขวา XT นะครับ CT 100 XT เอ้ย101 หมุนซ้าย ตัวนี้หมุนซ้ายนะครับ กล่องนี้มา2เลยนะครับ กล่องนี้เป็นเบอร์200นะครับ หมุนขวานะครับ ไอตัวฝาล็อก น็อตตัวนี้ไม่มีมาให้ เดี๋ยวจะขายตามสภาพนะครับ เดี๋ยวขอเช็คสภาพก่อน เช็คระบบเฟืองระบบเบรกอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ฝืดหนืดยังไงนะครับ นี่เหมือนกันเบอร์200ทั้งคู่ รอกหน้าดินมีมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นมิลเลแนนะครับ เอ้ยใช่ไหม มิลเลแนนะครับ 6,000 นะครับ ไม่แพงนะตัวเนี้ย รอกหน้าดินมีมาตัวหนึ่ง อันนี้เป็นหน้ายักษ์นะครับ105 HL นะครับ รอบนี้หน้ายักษ์รู้สึกจะมา 3-4 ตัวนะครับ ซีเรียนนะครับ มีกล่องมีคู่มือ อันนี้ สกอร์เปียน XT สกอร์เปียนเมทาเนียม XT นะครับ หมุนซ้ายนะครับ ถึกทน รุ่นนี้ถึกทน อันนี้ไดว่าเลดจูนนะครับ ติดติ๊กเกอร์อะไรมาไม่รู้ เลดจูนแขนคาร์บอนนะครับ สีแดง สีฉ่ำๆเลยนะครับ ชิมาโน่ อะไรวะเนี่ย เรเนียหรือเปล่าครับ อ่านผิดขออภัยนะครับ หมุนขวานะครับ เฮ้ย ตัวนี้จะมีน้ำหนักกว่าเดบารันตัวแรกที่หยิบนะ จะหนักๆกว่านะครับ ปี14 15นี่นะครับ ประมาณนะครับ ตัวนี้ TDX นะครับ 103 นะครับ หน้ายักษ์ อันนี้ก็หน้ายักษ์อีกแล้ว อันนี้ก็ 105 นะครับ 105 หน้ายักษ์ แอนทาเลส สกอร์เปียน แอนทาเลสนะครับ หมุนซ้าย มาแล้วนะครับ หมุนซ้าย ติดตามที่ช่องได้เลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ แบนตัมนะครับ เท่านี้นะครับ มาเท่านี้ เดี๋ยวขอเช็คสภาพก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวทำคลิปรีวิวแจ้งราคา อีกทีนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ